Let me, let me, let me, let me get tired of hitting me up, up, up all night. Oh, baby girl, i us send your some high, to high, high. I'm gonna make you scream like, oh cause all I want is you. I'm gonna make you staying up, up, up all night. Oh, baby girl, we gonna fuck, fuck. อีกไม่นานมันก็จะเอาเลิฟเธอไปและเรื่องก็วนอีกรอบกับฟลอร์ฉันก็รู้ว่าเธอต้งการอะไรทำไมจำเป็นต้องอะไรบาพราว่าฉันเองก็พอกรใจที่เดทโถให้ใจบอกว่าฉันน่าอันตรายแต่ว่าฉันไม่ได้อันตรายอยู่เบบี้กริลล์แล้วไปกราดในมาโซนไฮในมาโฉันเองก็รู้ว่าฉันมันยากแต่ก็คงจงใจที่เธทำมลงไปเอกรู้ไมเพรอรดีใจมันใช่ครง